สวัสดีครับทุกคนผม TeTae Rock You นะครับ เดี๋ยวคลิปวันนี้ผมจะมาสอนริฟกีตาร์สุดยอดอมตะของ Michael Jackson นะครับ Beat It นั่นเองนะครับผมก็เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ของ E minor นะครับ เล่นไม่ยากครับทุกคนดูตามผมเลยนะฮะอันดับแรกครับเปิดสายเปล่า อ่าต่อมาสายหกช่องสามครับ สายห้าช่องสอง สายสี่ช่องห้า สายสี่ช่องสอง เอาแค่นี้ก่อนครับรวมกัน อ่าเล่นช้าๆนะครับก็เป็นแบบนี้ถ้าเล่นเร็วๆ เห็นไหมครับว่ามันมีการวรรคตามสัดส่วนโน้ตนะครับตามเมโลดี้เลยก็คือ อ่าตึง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 นะครับวรรคตามส่วนเพลงเลยนะครับต่อมานะฮะ ต่อมาเราจะเล่นเทคนิค Hammer On ครับเราดีดที่สายสี่ช่องสองครับดีดหนึ่งที่แล้วก็ Hammer On ไปที่สายสี่ช่องที่สี่ครับ กลับมาดีดสายสี่ช่องสอง เปิดสายเปล่าสายสี่ครับดีดสองครั้งนะครับ แต่ว่าดีดนี้มีโน้ตตัวหยุดด้วยนะครับคือ เห็นนะ ดีดปุ๊บหยุด อ่าก็เป็น นะครับอันนี้ก็เป็นวรรคแรกนะครับส่วนวรรคที่สองก็จะคล้ายๆกันนะครับก็จะเป็น วรรคที่สองคือจะดีดสายเปล่าสายสี่ทิ้งตัวเดียวนะครับแล้วก็เล่นหยุดเสียงด้วยนะ อ่ะรวมกันช้าๆ รอบสอง อ่านะครับอันนี้ก็เป็นแบบโหริฟกีตาร์ที่แบบเท่มากเลยนะของ Michael Jackson นะอมตะมากๆนะครับอ่าเล่นเร็วๆนะฮะ อ่ายังไงก็ลองฝึกซ้อมกันดูนะครับมันมากนะครับ